สำหรับวันนี้ผมมาพูดคุยถึง ปราสาทสด๊กก๊กธม ปราสาทสด๊กก๊กธม เป็นศาสนสถาน แบบพราหมณ์ฮินดู หรือเป็นปราสาทหินแบบขอมที่เรารู้กัน เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบูชา เทพเจ้า พระศิวะ หรือพราหมณ์ฮินดูนิกายไสยวนิกาย และเริ่มเดิมที ปราสาทสด๊กก๊กธม มีชื่อเรียกว่าปราสาทเมืองพร้าว เนื่องจากว่า ในบริเวณดังกล่าว มีต้นมะพร้าวขึ้นเยอะ จึงเรียกว่าปราสาทเมืองพร้าว แต่หลังจากนั้นมีการ ศึกษาและอ่าน ศิลาจารึกซึ่งพบมีอยู่สองหลักทำให้ทราบว่า ปราสาทหลังนี้มีชื่อว่าปราสาทสด๊กก๊กธม ปราสาทสด๊กก๊กธม จากศิลาจารึกที่บันทึกพบว่ามีอายุประมาณ 1,000 ปี และมีการบันทึก ลายนาม พระมหากษัตริย์ในรัชกาล ช่วงระหว่าง 1,000 ถึง 1,100 ปีของอาณาจักรขอม ทำให้ปราสาทสด๊กก๊กธมมีความสำคัญด้าน ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอม ซึ่งเป็นหลักฐานและทำให้การศึกษา ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอมมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในปี 2523 ในบริเวณปราสาทสด๊กก๊กธม เป็น สมรภูมิรบระหว่างกองทัพเวียดนาม แล้วก็กองทัพไทยทำให้พื้นที่ดังกล่าวมี กับระเบิดที่ยังไม่ระเบิด เหลือมาอยู่ถึงทุกวันนี้ ทำให้บริเวณดังกล่าว ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงได้จนกระทั่งปี 2535 ถึงพ.ศ. 2540 ทำให้รัฐบาลไทยเข้าไป ทำให้รัฐบาลและ บริษัทเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรเข้าไปพัฒนาพื้นที่ ก็คือเก็บกู้กับระเบิดที่ยังไม่ระเบิดและมีการซ่อมแซม ปราสาท ส่วนที่พังทลายลงมา ทำให้ณปัจจุบันนี้ ปราสาทสด๊กก๊กธม จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในเชิงประวัติศาสตร์ได้ แต่ณปัจจุบันนี้ ปราสาทสด๊กก๊กธมก็ยังไม่ได้เก็บค่า เข้าชมแต่อย่างใด ปราสาทสด๊กก๊กธมเป็นศาสนสถานที่ค่อนข้างจะไม่ใหญ่โตมากนัก แล้วก็เป็นสถานที่สำหรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่ง การซ่อมบำรุงปราสาทสด๊กก๊กธมณปัจจุบันนี้ ถือว่าทำได้เกือบ 100%